สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับกับช่องพรานต๋าย Channel นะครับวันนี้พามาตกปลาที่บ้านผมนะครับ ก็ตอนนี้ก็
โอ้ยมันโด
อยู่คุยบ้านดงนะครับบ่อลุงเทียมครับ เห็นในเพจมาผมก็ติดตามมาจะเป็นปีนะครับ ก็ไม่ได้มีเวลากลับมาบ้านสักที นี่ก็กลับมาก็ลองมาดูนะครับวันนี้ก็ได้ไปแต้มนึงครับ ลองมาดูนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับนี่ น้องข้างๆกันครับโดนแล้วเดี๋ยวพี่ ตอนให้
ปลาเป็นแผลเลยแหละปลาไหม
เป็นแผลเต็มนะครับนี่ นะครับ เฮ้ยจะเข้าไปแล้ว เห็นเมาส์เนี่ย อุ้ย
กินได้ขัดนี่
เดี๋ยว
ครับ
แจ๋วแจ๋ว นี่นะพระเอกพระเอก
ปลาไหม
หลังจากที่เงียบไป
ผมจะใส่นี่ไงเนี่ยปลา
โอ้ขอปล่อยไส้นี่งั้นเลยเนี่ย
ครับที่มันยุบๆหน่อยตรงนี้
นี่นะครับโอ้โหผอมมากดูเลยว่ะ ผอมเนาะ นี่ครับน้องได้นะครับนั่งข้างๆกัน
แผลเต็ม
รอดแห้วไปแล้วจากหลุดขาดไปตัวหนึ่งนะฮะ นี่ก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งครับ ผมก็เปลี่ยนตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นตีทุ่น2คันแล้วครับ อันนี้ก็
มันน้อยหน่อย
ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้วมีปลากลับบ้านแล้ว นี่นะครับน้องหน้าตาคนได้ครับนี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบบ่อครับแล้วถ่ายบรรยากาศรอบบ่อดูนะ มีนะเขามาตก ปลาก็มีขึ้นให้เห็นดูนะครับ ผมดูในเพจเขาเพิ่งปล่อยปลาเมื่อ 2-3 วันนี้มั้งครับ นี่ครับทางเข้าบ่อ วันนี้ผมจะตกแค่3 ชั่วโมงพอนะครับ กลับ ไปธุระต่อ นี่มากับพ่อครับพ่อ มาครับ นี่ ครับสวัสดี อ่ะอย่าเพิ่งเอามันนู่นก่อนยังไม่เอาหรอก เมื่อกี้เพิ่งเหยาะหัวเชื้อ
ปลาน้อยจอดเปล่ากระมัง
เอาหน่อยนะ
นี่ครับ
ลุง ไม่มันตอดเฉย
เมื่อกี้นุบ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 เล่นบ้าไม่รู้นะ
มาหน่อย
สองคันเหรอ
เห็นไหมครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ
สามคัน250ก็ได้หมอเบิร์ต
เอา200แล้ว
ทุน นู่นนะครับนุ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 บ
ไม่ได้มานานแล้ว
กินแล้วมันต้องลากไปเลยอ่ะ
จม
นะครับเบ็ดก็ลง2คันนะครับ นี่ก็
นู่นที่ตี ดีเรียมนู่นนะ
นี่ จานโตก็มาจานโตเนี่ย
เพราะว่าเออซ่อนแก้วกัน
จานโตก็มานะ
ออกข่าว
ได้เลย
เยอะ
ไม่ดี เขาเห็นว่าแก้วอะไรเนี่ยแก้วน้ำ เพราะว่าปลามันจะขึ้นไปนู้นเลยขึ้นไปขึ้น ที่นี่มาตีประจำนะ
เขาก็ได้กันหมดแล้วแถวนั้น
ได้ไง
ตอดอยู่ครับแต่ตัวนี้แต่ไม่เอาสงสัยจะปลาน้อยมาเข้ามากวนหรือเปล่าไม่รู้
ปลาน้อย
จอนบอก ลงปลาตั้ง10 ตัน
ติดตามชมนะครับ
ตีฝูงมันยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวหาช็อตเด็ดนี้เดี๋ยวหาช็อตเด็ด เอาโดนไม่โดน
ร้อย
น้องครับน้องเขาวัดอะ ไม่โดนนะฮะ ไม่อยู่ไม่อยู่ เสียดายเลยช็อตเด็ดช็อตเด็ด ก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่แห้วครับได้ตัวหนึ่งก็เดี๋ยวกลับไปแล้วมีธุระต่อ คราวนี้ ถือว่า ได้ตัวอยู่ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดลงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าพรานต๋ายจะไปตกปลาไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเอาปลาขึ้นมาดูนะ ครับได้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มวันนี้ สวายนะครับถือว่าไม่แห้วนะครับ สำหรับนี้ก็ ครับสวัสดีครับ